กลับมาช่วงนี้นะมาดูเรื่องที่หลายๆคนฟังแล้วน่าจะมีความสุขกันได้นะคะเพราะว่าจะมีเวลาไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน
ครับ ครับ
ไปอยู่กับครอบครัวเพิ่มนะอ่ะหลายๆคนบอกโอ้โหเป็นเรื่องดีนะคะเป็นเรื่องของวันหยุดค่ะ
อา อืม ครับ
วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณากำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงและปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประกาศมาก่อนล่วงหน้าเลย
ครับ
วางแผนกันได้ยาวๆ
อา
วางแผนกันไว้ก่อน ดูจับจองที่พักเตรียมการกันไว้ก่อนนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำให้วันหยุดราชการประจำปี หกแปด จะมี ยี่สิบเอ็ด วันนะคะวันหยุดเพิ่มมี สาม วันดังนี้ค่ะ วันจันทร์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมกรณีพิเศษเพื่อจะได้เชื่อมต่อวันหยุดต่อเนื่องไปเลย สี่ วันนะคะเริ่มตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึง สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ ถัดมาก็คือวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะเป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมกรณีพิเศษก็จะมีวันหยุดต่อเนื่อง สี่ วันตั้งแต่ เก้า ถึง สิบสอง สิงหาคมซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติและศุกร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะจะเป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษส่งผลให้ช่วงปีใหม่ในปีหน้าเนี่ยนะคะปีหน้านู้นนะไม่ใช่ปีหน้าที่กำลังจะถึงนะ
ครับ อาปีใหม่ หกเก้า อา
อ่าเราจะได้หยุดต่อเนื่องกัน ห้า วันค่ะนับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อจะได้หยุดยาวๆกันในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
ครับ อีกหนึ่งข่าวดีต่อเนื่องรับช่วงเทศกาลปีใหม่เลยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนคลับของน้องหมูเด้งครับ ฟังข่าวนี้ดีๆนะฮะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.เขาเตรียมที่จะลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า เอ็ม โอ ยู การส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของคนทุกช่วงวัย ร่วมกับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ต้นสังกัดของสวนสัตว์หมูหมูหมูเด้งเขานะครับ วันที่จะลงนามกันก็คือ สิบแปด พฤศจิกายนนี้จะไปลงนามกันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาชลบุรีบ้านหมูเด้งนี่แหละ โดยวัตถุประสงค์ของ เอ็ม โอ ยู นี้ก็คือส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาและการเรียนรู้นอกสถานที่ให้กับเด็กคนพิการและผู้สูงอายุ ง่ายๆก็คือว่าจะทำให้กลุ่มเหล่านี้ได้เข้าไปชมน้องหมูเด้งกันอย่างทั่วหน้าเลยครับ
ค่ะโดยนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่าองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยจะช่วยสนับสนุนเรื่องค่าเข้าชมและการเข้าร่วมกิจกรรมของสวนสัตว์ที่อยู่ในความรับผิดชอบให้กับกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ในความดูแลของพม.นอกจากนี้ยังสนับสนุนพื้นที่ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ส่งเสริมอาชีพฝึกส่งเสริมการฝึกอาชีพและการจ้างงานในพื้นที่ของสวนสัตว์ด้วยค่ะ
นะครับทางองค์การสวนสัตว์ต้องขอบคุณนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะสนับสนุนเรื่องค่าเข้าชม แล้วก็การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับที่อยู่ในความดูแลขององค์การสวนสัตว์ แล้วก็จะมีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็น Universal Design นะครับหรือว่าการอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับพี่น้องกลุ่มคนพิการรวมถึงพี่น้องผู้สูงอายุ และที่สำคัญนะครับจะจะได้เข้าไปเยี่ยมชมหมูเด้งกันทั่วหน้านะครับก็ฝากเป็นข่าวดีนะครับให้กับพี่น้องกลุ่มเปราะบางนะครับพี่น้องคนพิการผู้สูงอายุรวมถึงเด็กเล็กที่ทางกระทรวงพมเราดูแลอยู่นะครับก็จะได้เป็นข่าวดีนะครับต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับ